น้อมเศียรเกล้ากราบก้มบังคมบาท ภูวนาถนวมินทร์ปิ่นสยาม เฉลิมพระชนราชแซ่ซ้องก้องเขตคาม เทิดพระนามขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ SBBTV เก้าเก้าเก้า เจ้าหน้าที่สถานีวิทยุสังฆทานธรรม พระภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา วัดสังฆทาน และพสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศ